สวัสดีครับ มา หลังจากที่ไปสอนกันมา เดี๋ยวจะพาเบิง พี่ พี่ครับผม แม่งกำลังเรียก นี่อีปู
กุ้ง
ปลา
กุ้งปลา
โอ้ปลาปลาคอหน่อย
อืม
โอ้พี่ปลาคอหน่อยก็มี
ปลาคอน้อยปลาดุกปลาเข็ง
มีเบิดครับพี่ปลากี้เดือดปลาเข็ง
อืม
ปลาคอน้อย
อืม
ปลาซิว
มีทุกปลา
อีกุ้ง
นี่แหละ อาหารพื้นบ้าน <laughs>
ปลาเสียมหน่อยปลาเสียมหน่อยปลาเสียมหน่อยก็มี
แมงกองแขนก็มีดิ
เออยกเบิ่งยกให้เขาเจ้าเบิ่งดิแมงกองแขนนี่ครับแมงกองแขน เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่โฟกัสแป๊บนึงเออถือไว้ถือไว้ เออนั่นล่ะ
แมงกองแขน
นี่แมงกองแขนรู้จักบ่แมงกองแขนเนี่ย นี่แมงกองแขนขึ้นแมงกองแขนได้เนี่ย
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
เออแกงข้าวไม่สมแซ่บนี่
อืม
เออ แมงกองแขน
แต่หน่อไม้ผสมได้แซ่บเนาะ
แซ่บคือกัน
บ่
ห่างเลย ไปเสียมมาเสียมหน่อยไปเสียมหน่อยไปเสียมหน่อย อืมอืม
ขี้หินขี้หิน
ขี้หิน ปูน้อยแต่เราแต่ปูน้อย เห็นไหม อืม ครับลูกน้อย ลูกน้อยก็มี อี นี่ ฝีมือของคุณนี่เลย
ฝีมือของพระเอก
เอาครับ สุดยอด
พ่อใหญ่จุ้ยว่าคันยามน้ำมากขนาดแล้วว่าโอ้ย
เจ้
ปูน้อยหั่นน่ะ
อืม
โอ้แต่เป็นตะหลายอยู่ดอกแต่นี่ก็หลาย
ไตเป็นเส้นเป็นหางอยู่
อันนี้เบิ่งแน่แม่ใหญ่ คุณน่ะ
เออ
นั่นแล้ว
หลายครับ
แต่เบิ่งกัดเข่าคน
เอ้ยตะเบิ่งโลดปี
อืม
อืม
นี้ จัง
จัง
ปูแห้งพี่ สิเฮ็ดหยังกินเดี๋ยวเบิ่งกันเนาะครับเนาะ
ปูหลายเป็นพิเศษเลยปีเนี่ย
แม่น
สิเฮ็ดหยังกินเดี๋ยวเบิ่งกัน เดี๋ยวเบิ่งกันครับผม